นี่ครับขนกองเชียร์มาทางค่ายครับอยู่ไม่ไกลจากสนามเพชรชมพูครับห่างประมาณเจ็ดกิโลครับ
คู่นี้จบแล้วเบิกเลย
จังหวะขยับเตะเท้าหน้าครับลูก้า จังหวะขยับขยับเข้าหาครับ สลาตัน จิตต์เมืองนนท์ ตัดล่างแล้วก็ต่อยซ้ายต่อยขวาโอ้ตอนนี้รับ วัดกำลังภายในกันครับ ขยับเดินเข้าหาตัดล่างครับลูก้า ตัดด้วยขวา เตะด้วยขาหน้าแม่เตะเสร็จแล้วเหยียบเบรกนะครับ เตะขาเตะลำตัวโอ้ใส่กันแรงๆนะครับคู่นำรายการ ให้สมกับเป็นคู่เอกเตะขาต่อยบน นี่ครับดูครับ เก๋ากับสด ใครจะไปใครจะอยู่ นี่ครับ จังหวะเตะล่างครับ เตะล่างโอ้โหความเก๋าครับจะช่วยได้ไหมครับสลาตัน โอ้ต่อย แล้วขวาวงในครับอาชีพอาชีพของเขาครับอาชีพหากินสลาตัน จิตต์เมืองนนท์ ในของข้า นอกของเองไม่ว่า แต่ในข้าขอโอ้โหตัดล่าง ตัดล่าง ตัดล่าง โอ้โห นี่ครับไหวหรือไม่ไหว นี่ผมบอกแล้วว่าฝรั่งตัวนี้ครับไม่ธรรมดานะครับไม่เชื่อผม